ให้ทุกท่านได้เห็นนะนี่ผลของการใช้คู่หูนะครับ อของปาล์ม ปันโคเด้น เค บี ซี นะอายุแค่หนึ่งปีสิบเดือนนะครับ กับถัง ยี่สิบ ลิตรนี่ใช้ไม่ยากนะครับก็คือเวอร์เพนสองช้อนไคโตซานยี่สิบซีซีเองนะครับ ฉีดพ่น นี่นี่ ใหญ่ทั่วเลยครับ เนี่ยปาล์มสุกแล้วอันตรายนี้สุกแล้วนะครับเนี่ยใช้คู่หูฉีดพ่นแล้วได้ผลจริงๆเลยครับ อ่านะ สวยใบเขียวงามนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านที่สนใจนะครับ อ ลองใช้คู่หูดูนะครับแล้วท่านจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยนะครับมีผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับลดต้นทุนค่าใช้จ่ายปุ๋ยเคมีลงนะครับและปลอดภัยกับสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าไม่ใช่เป็น สารเคมีแต่เป็นอินทรีย์ออร์แกนิกนะครับ ไม่อันตรายกับสุขภาพนะครับแล้วก็ค่า พี เอช ของดินก็ อยู่ ระดับ ห้าจุดห้าถึงหกจุดห้านะฮะค่า พี เอช เป็นกลางนะครับ โปรไคโตซานนี่จะช่วยปรับปรุงดินให้ร่วนซุยนะครับท่านไม่ต้องใช้โดโลไมต์แล้วนะครับก็ใช้คู่หูอย่างต่อเนื่องนะครับก็ ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับในช่อง TikTok นี้นะครับขอบคุณมากครับ